เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Poco M2 ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G80 จอ 6.53 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว แบต 5,000 มิลลิแอมในราคาเริ่มต้น 4,700 บาท เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Poco M2 ใช้ชิปเกมมิ่ง Helio G80 จอ 6.53 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว แบต 5,000 มิลลิแอมในราคาเริ่มต้น 4,700 บาท ล่าสุดทาง Poco ที่เป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนที่เน้นผลิตสมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าคุ้มราคา ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นน้องเล็ก รุ่นใหม่ นั่นก็คือรุ่น Poco M2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Poco M2 เป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็กที่มีราคาถูกที่สุดของทาง Poco ที่มีหน้าจอแสดงผลมีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอ เพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด 6.53 นิ้ว เป็นแบบ LCD ความละเอียด Full HD Plus ใช้ชิปซีรีส์เกมมิ่งจากทาง MediaTek อย่าง Helio G80 ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมระดับ 12 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่ 6 GB ส่วนรอมความจุสูงสุด 128 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 13 ล้านพิกเซล กล้อง Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ มีให้ทั้งหมด 3 สีคือ Slate Blue Pitch Black และ Brick Red ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วสูงสุด 18 วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Poco M2 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 GB รอม 64 GB ราคาอยู่ที่ 1999 รูปี หรือประมาณ 4,700 บาท รุ่นแรม6 GB รอม 128 GB ราคาอยู่ที่ 12,499 รูปี หรือประมาณ 5,300 บาทครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีข้อมูลว่าจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือเปล่านะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ